สวัสดีครับผมวันนี้พามาดู มาอัปเดตนะครับผม ร้าน DIY นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เทพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ ดูก็สะอาดดีนะครับ ก็มีต้นไม้หลากหลายสีเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็ได้เทเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ต่อไปก็อยู่ในช่วงการทำกระถางนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วนะครับผมกระถางหมดเกลี้ยงเลย ก็เหลือแค่ นิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับผม ก่อนหน้านี้นะครับผมหญ้ามันขึ้นเต็มเลยนะฮะเลย มันไม่สวยนะครับผมเลยต้องเทนะครับผมแต่ก็แค่ปั่นขัดหยาบเฉยๆนะครับผมไม่ได้ขัดให้มันเนียบกว่านี้นะครับผม ก็ไม่ให้หญ้ามันขึ้นก็พอนะครับผม ก็จะได้วางได้สวยๆหน่อยนะครับผม ส่วนพวกกล้วยไม้เราก็แขวนเอานะครับผม แขวนดึงจากแสลนลงมานะครับ ยึดกับเหล็กเลยนะครับผมแขวนไว้บนเหล็กเลยนะครับผม เป็นกล้วยไม้นะครับผม นี่นะครับผม ก็ทำเองทุกอย่างเลยนะครับผมกระถาง นะฮะผมออกแบบเองหมดเลยนะ นะครับผมให้ชมบรรยากาศดอกไม้สวยๆนะครับผมช่วงเช้าๆนะครับผม หลากหลายสีนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นกระเจียวนะครับผมกระเจียวหวานนะครับผมก็แม่เป็นคนปลูกไว้นะครับผมก็เราก็ปลูกพวกของกินได้นะครับผมกระเจียว เนี่ย ตัวนี้ก็ คูเล่นะครับผมเราเอามาปลูกในกระถางเลยนะครับผม ก็ปลูกไว้ได้กินตลอดนะครับผมให้เราเด็ด ยอดๆไปเรื่อยๆนะครับ ผม นี่ครับผม ก็ บรรยากาศหน้าร้านนะครับผม เริ่มต้นไม้เริ่มเยอะแล้วนะครับผม เยอะสวยงามแล้ว ตอนแรก ไม่มีต้นไม้เลยนะครับผม พอทำไปทำมา กลายมีต้นไม้ด้วยกระถาง ด้วยเริ่มเยอะไปเรื่อยๆนะครับผม โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนวางกระถางนะครับผม วางกระถางตามนี้เต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวรออัปเดตให้ ดูเรื่อยๆนะครับผมว่า แบบใหม่ๆก็กำลังคิดค้นหาไอเดียใหม่ๆมานะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นโซนวางกระถางตรงนี้นะครับผม ก็บ้านยังไม่มีรั้วนะครับผมเพราะว่าต่างจังหวัดนี่ก็จะเป็นถนน ฝั่งนู้นก็จะเป็นลาดยางนะครับผมอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ นี่นะครับผม กระถางชุดนี้ผมก็ใช้สีทาเอานะครับผมแต่เป็นสียี่ห้อดีทั้งนั้นเลยนะครับผม ที่เราทาบ้านแล้วก็เหลือนะครับเราก็เอามาทากระถางไปด้วยเลยนะครับ นะครับผม เดี๋ยวรอชมแบบใหม่ๆเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่ฮะอันนี้ก็เป็นพญาเสือโคร่งนะครับผม สวยมากเลยนะครับต้นนี้ นะครับผม สวยมากเลยนะครับ พญาเสือโคร่งนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ เทพนิมิตนะครับผมกำลังสวยเหมือนกันนะฮะ เขียวเลยนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นนางกวักนะครับผม กวักเงินกวักทองนะครับผม นะฮะ แต่ยอดขึ้นมาแล้วนะครับผม ครับผมดอกไม้ต่างๆนะครับผม ก็ ไม่จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับผม มันเยอะเกินนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของกินนะครับผม ผักนะครับผม ต้องกั้นไว้นะครับไม่งั้นไก่มันจิกหมดนะครับผมอันนี้เป็นปูเล่นะครับผม เพาะไว้เยอะเลยนะครับผม นี่ปูเล่สายพันธุ์คะน้านะครับผมสวยงามเลยนะครับผม นี่นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพามาอัปเดตงานเทพื้นร้านกระถาง DIY นะครับผมเดี๋ยวรอชมแบบใหม่ๆของกระถางนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผมแบบใหม่ๆนะครับผมกระถางปูน DIY นะครับผม สวัสดีครับ